วันนี้พามาชมภาพบรรยากาศการเวิร์กช็อปสนุกๆวุ้นนางเงือกสร้างอาชีพกับเมนูพุดดิ้งมันม่วงนมถั่วเหลือง เป็นเมนูวุ้นที่ทำง่ายสุดเก๋แสนอร่อย เรียนแล้วนำไปต่อยอดสร้างอาชีพได้จริง เพียงแค่มีผงวุ้นตรานางเงือกก็สามารถเนรมิตเมนูอร่อยๆได้แล้วล่ะค่ะ เราจะเริ่มกันที่การทำพุดดิ้งมันม่วงกันค่ะ ใส่น้ำตาลทราย ผงวุ้นตรานางเงือก ผงเจลาติน ผงมันม่วงลงในภาชนะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ตามด้วยนมถั่วเหลือง คนอีกครั้ง นำขึ้นตั้งไฟ คนจนส่วนผสมเดือดแล้วปิดไฟ เทใส่พิมพ์แล้วพักไว้ให้เย็น เตรียมไว้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำวุ้นนมถั่วเหลืองกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงในภาชนะ ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน ผงวุ้นตรานางเงือก คนส่วนผสมให้เข้ากัน ตามด้วยนมถั่วเหลือง คนส่วนผสมอีกครั้ง นำขึ้นตั้งไฟ คนตลอดจนส่วนผสมเดือดทั่วแล้วปิดไฟ เทส่วนของวุ้นนมถั่วเหลืองลงในพิมพ์พุดดิ้งที่เราเตรียมไว้ รอวุ้นเซ็ตตัว เอาออกจากพิมพ์ บีบวิปปิ้งครีม ตามด้วยสตรอเบอรี่ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนูพุดดิ้งมันม่วงนมถั่วเหลือง เมนูวุ้นสุดเก๋แสนอร่อย ส่วนใครไม่ได้มาเรียนแต่อยากได้สูตรดีๆแบบนี้ไปต่อยอดสร้างอาชีพ เข้าไปดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์Food ได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทาง เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนข่าวสาร การเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ผงวุ้นตรานางเงือกสนับสนุนคนไทย เรียนจริง รู้จริง มีอาชีพที่มั่นคงค่ะ